สวัสดีครับ มาพ้อกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกแล้ว มื้อนี้แม่จะเสนอเมนูง่ายๆ เมนู ต้มยำปลากระป๋อง จักสิซื้ออิหยังมาเฮ็ดกินดี
ใส่
ก็เลยซื้อปลากระป๋องมาต้มยำนะครับ เครื่องก็มีต้มยำ เครื่องต้มยำธรรมดาแหละครับ มี
ต้มยำปลากระป๋องใส่เห็ด
อันนี้แม่ซื้อเห็ดมา
ใส่เห็ดหยัง
เห็ดอิหยัง
เห็ดเข็ม เห็ด เข็มใหญ่บ่
เข็มใหญ่บ่บ่รู้คือกันว่าเห็ดอิหยังนี่ครับ เห็ดใส่เห็ดที่เขาใส่ต้มยำนะครับ นะ
เห็ดที่เขายำเห็ดเข็มใหญ่
อันนี้ก็เครื่องต้มยำก็มี ตะไคร้ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมพริก ก็ ผักชีใบเลื่อยผักชีบักเขือเลน นะครับ เครื่องต้มยำทั่วไปแหละครับ ปลากระป๋องเราก็ ต้มจักสองป๋อง
แม่นน้ำมะขามเปียกนะ น้ำมะขามเปียก
อ๋อ มีน้ำมะขามพร้อม ใส่น้ำมะขามเพื่อความ เปรี้ยวและกลมกล่อม แม่ก็หั่น เครื่องต้มยำก่อน
จะให้ปลาไปใส่หม้อ
จะไปใส่หม้อ
ให้น้ำมันเดือดจะ ใส่เห็ดไปก่อน เพราะเห็ดมันสุกยาก ปลากระป๋องมันสุกแล้ว ใส่สองลูกพอ
เล่นใส่สองหน่วยก็พอเนาะ นี่เครื่องต้มยำเราก็ไปใส่หม้อก่อน แม่ก็ค้างหม้อไว้ นี่
น้ำเดือดแล้ว
เอาเครื่องต้มยำลงไปเลย ฝาไว้
เติมเกลือก่อน
ใส่เกลือนิดนึงครับ สีสัน ใส่เกลือประมาณช้อนหนึ่ง
ส่วนน้อย
ช้อนหน่อย ปิดฝาไว้ก่อนครับ
น้ำมันเดือดจังเอาเห็ดใส่
แม่ก็ตำมาตำพริกพอบุบๆเนี่ยครับบ่ต้องแหลกละเอียดมาก ให้มันแตก ให้มันเพิ่มความจี๊ดจ๊าดจักหน่อย พอแล้วส่ำนี้แหละ
พอละ
ตำบุบๆ
เริ่มใส่ที่หลัง ใส่ที่หลังนะอันเนี้ย
เราก็มาหั่นเห็ดท่า เห็ดนี่ก็สุกยาก เดี๋ยวเครื่อง
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน
ไม่
นี่สันเห็ด หน้าตาขาวจั๊วะเลยครับ น่ารับประทานครับ แม่ก็หั่นไปก่อน อันนี้บ่ใส่เลยบ่
ใส่ตอนที่หลัง
อ๋อ ใบมะกรูด
ไม่เห็ดนี่ลงมาแล้วนะ
เห็ดหอม
เออ
เนี่ยสีสันหน้าตา สุดยอด
เห็ดมันสุกยาก
แม่ก็ใส่เห็ดลงไปก่อน เห็ดมันสุกยากครับ ใส่เห็ดใส่พริก
แล้ว
ปิดฝาไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลากระป๋องแล้วเราก็ปรุงรส ปรุงเลยครับที่เนี่ย นี่ครับปลากระป๋อง ประมาณ2ป๋อง สั่นเลย
ต้มยำปลาขำ ไปด้วยเลย
ปลาซาดีนอย่างดีครับ วันนี้เขย่า
อ้าว
ให้ป้าเปิดให้ก็ได้
เออพอแล้ว โอเค เอาไปใส่ถ้วยแล้วจ้า อ้าว บอกว่าออกอย่างง่ายของอ้วนออกอย่างยาก
เขย่าดิ โอเค นี่นะครับปลากระป๋อง อันนี้ผักที่เราหั่นไว้ แล้วก็นี่น้ำมะขาม เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันเลย เห็ดก็คงสุกแล้ว อ้วน ปรุงรสครับ แม่ก็ใส่น้ำมะขามลงไป น้ำมะขามเปียกประมาณ 2 ช้อน
ไปชิมดูก่อน
เพราะมันเปรี้ยวแล้ว มันเปรี้ยวน้ำ มะเขือเทศแล้วนะ
อืม
ผมแนะนำนะครับต้มยำปลากระป๋องนี่อย่าเอาวุ้นเส้นไปใส่นะ
ไอ้นั่นมันแกงเหอะ
อืด อ๋อแกงเหรอ
บ้านเราแกง
เหรอ
ชิมดูก่อนนะว่ามันพอดีเปล่า
มันจะพอดีได้ไงยังไม่ได้ใส่อะไร
แล้ว
เราต้องรู้ว่ารสปลากระป๋องมันเป็นไงนะครับ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวมันจะหนัก นั่น ขาดอะไรเราก็เติมนิดหน่อย ใส่น้ำปลาลงไป กลิ่นหอมครับ
เติมไปนิดนึงนะ
ใส่เกลือ ธรรมดามันต้องใส่เกลืออยู่แล้ว น้ำปลาไม่ต้องใส่หรอก ใส่ชูรสไปนิดนึงนะครับ
กลัวเกลือมันเค็มนะเกลือเรามันเค็ม
แล้วก็ใส่ผัก ก็ผักหอมใบเลื่อยผักหอมต้มยำนะครับ
หมู
อย่าคนแรงนะครับเดี๋ยว ปลากระป๋องมันแตก ชิมดู คลุกเคล้าชิมดูว่ามันได้เปล่า ยังไง
โอเคอะ
โอเคปิดฝาไว้สักครู่นึง ให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยมาปรุงรสเอ้ยแล้วค่อยมาตักใส่ถ้วยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก โอเคครับสำเร็จแล้วแม่กับปิดแก๊ส เปิดหม้อเมือง ความอลังการ
น่ากินล่ะ คนได้ยัง เริ่มแล้วปลากระป๋องเลย
คนอย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวเนื้อปลากระป๋องมันจะแตก นี่ครับ
โอเค
โอ้โหเห็ด สุดยอดครับ
รอ
หอม ได้เวลาชิม เมนูเด็ด ต้มยำปลากระป๋อง สวรรค์อาหารสวรรค์นะครับ ดู
อาหารบ้านนอก
สีสัน น่ารับประทานครับ แม่จะชิมให้ดู
ลืมเอาไหนมั่ง
เอาอะไร
สอนลาว
ช้อนลาวไว้ซดอ่ะไม่ไร สดร้อนๆนะครับ
แซ่บ
ทำกินง่ายๆ
หอม
เป็นยังไงฮ้อน
แบบหอม มันต้มยำไม่นะปะ
ต้มยำเนี่ย
ต้มยำปลาต้มยำอะไร อร่อย มันหอม
ดู ไม่ต้องพูดถึงครับ น้ำลายไหลครับ ง่ายๆครับเมนูเป็นเมนูง่ายๆ
เพื่อสุขภาพเนาะเฮ็ดนี่
มีเห็ดมีหยังเราก็ใส่ลงไปบ่มีเราก็บ่ต้องใส่นะครับ อร่อยถูกปากคนไทยหรือจะเอามายำกินก็ได้ เนี่ยครับกินง่ายๆสไตล์แม่มะลิ ทำง่ายกินง่ายสไตล์แม่มะลินะครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เมนูต้มยำปลากระป๋อง ขอบคุณครับ